สุดหล่อนะครับผม สุดหล่อสุดหล่อนะครับ นี่สุดหล่อเลย สวยๆไข่สวยๆหน้าหล่อๆนะครับ ออกไปชัดๆได้ลูก นี่นะครับสุดหล่อนะครับใครสนใจนะครับสอบถามได้นะครับ คอลึกๆสีชัดๆไข่สวยๆนะครับ โครงสร้างดี แพ้ไม่มีตำหนิครับ แพ้ไม่มีตำหนินะครับใครสนใจไปทำพ่อพันธุ์นะครับเลือดดีๆเลยตัวนี้ สนใจสอบถามได้นะครับ ไข่สวยๆคอลึกๆนะครับ คอหนาๆเลยครับตัวนี้ สนใจสอบถามได้